โสมนัสนะจากนั้นอยู่อุเบกขานะ ตรงนี้จะเป็นสติสัมโพชฌงค์นะ เมื่อสติสัมโพชฌงค์เกิดแล้วก็เกิดการ ใคร่ครวญสอดส่องธรรมคือธรรมวิจยะ ใครเป็นคนรู้เวทนาต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งรู้ ก็คือวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจนั่นเองนะสิ่งเดียวกัน ตรงนี้เป็นธรรมวิจยะ ความเพียร ที่ไม่ลืมหลงอยู่กับเวทนาตรงนี้และความเพียรที่ใคร่ครวญตรงนี้ เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ เมื่อเกิดความเพียรตรงนี้ ใคร่ครวญตรงนี้ปีติ อันเป็นองค์ตรัสรู้ธรรมจะเกิด ปัสสัทธิจะเกิดความอิ่มใจความสงบใจความระงับกายระงับจิตระงับจะเกิด จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์จากนั้นก็ให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี อาการของ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้นจะเหมือนกันทั้งสติปัฏฐานทั้งสี่ข้อนะ เพียงเพียงแต่เปลี่ยนว่าเขาเนี่ยจดจ้องอยู่ในลมหายใจหรือในเวทนาหรือในจิตหรือในธรรม นะ อันนี้เขาจดจ้องอยู่ในสิ่งที่เป็นเวทนา จากนั้นเมื่อเขาเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเป็นอย่างดีแล้ว เขาอาศัยวิเวกคือความนิ่งขณะนั้นอาศัยวิราคะที่สุดจิตก็จางคลายเหมือนกันจะก่อกับลมจะก่อกับอุเบกขาก็ตาม ที่สุดจิตที่